สวัสดีครับมาพบกับช่างสิงห์ครับรีวิวงานนะครับ วันนี้นะครับ อ่ะ มี6ท่านนะครับ ก็สำหรับงานที่ผมค้างไว้นานนะครับอ่ะ ก็รอนานหน่อยนะครับชุดนี้ก็ จะเป็นชุด ก่อนสิ้นปีนะครับ ก็ที่ผมเอามาตากที่ผมยังไม่ส่งเพราะว่า ผมต้องรอสีมันแห้งก่อน นะครับ ก็มีแบบ ท้ายไม้ประดู่นะครับ รางยาว135เซนนะครับปีก เป็นปีก50เซนนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ประดู่แดงมีดูส้มมีนะครับ ก็สำหรับท่านที่สั่งไว้แล้วรอเลยนะครับ ก็งานค้างนะครับงานค้างนานนะครับ ก็ เปลี่ยนผมจะเปลี่ยนจาก ท่านที่สั่งรางอลูไว้นะครับ จะเปลี่ยนใส่เป็นรางไม้ให้หมดนะครับเพื่อลูกค้าจะไปยิงบนสะพานนะครับ สบายๆนะครับ นี่นะครับ ทิ้งปลายไว้ให้นะครับ35เซนนะครับรอบนี้นะครับ เบอร์โทรเบอร์นั้นนะครับ และไม่ต้องโทรมาแล้วครับเพราะว่า เสียแล้วครับเบอร์เดี๋ยวผมจะไปขอซิมใหม่นะครับ โทรติดบ้างไม่ติดบ้างครับรับสายไม่ได้ครับโทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ นี่นะครับ จะนะครับ นี่ก็จะเป็นรางไม้ เต็งนะครับแห้งสนิททำสีดำให้นะครับ เดี๋ยว วันนี้ขอ แล้ว ขอตากแดดอีก สักวันนะครับให้มันแห้งนะครับแห้งดีๆเดี๋ยวค่อยส่งที่หลังเอา ไก่เสียบทั้งหมดครับ นี่นะครับ ก็ ตากแดดไว้อีกสักวันนะครับเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจะส่งให้นะครับ ก็สำหรับโทรมายิกๆแล้วไม่ต้องโทรมาครับ เนี่ยนะครับชุดนี้นะครับ จะส่งให้นะครับ ชุดที่เห็นท่านเห็นคลิปนี้นะครับ ท่านจะได้ยิงสมใจแน่นอนนะครับรอบนี้นะครับ งานค้างนานครับ ผมเก็บไม้ของดีไว้ส่งงานให้สิ้นปีครับสำหรับท่านที่ค้างไว้นะครับ นี่นะครับ สวยถูกใจแน่นอนนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ ปีหน้าส่งของครับ ปีนี้ส่งเดี๋ยวขอส่ง ชุดนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับสนใจสั่งมานะครับ ขอบคุณครับ